สวัสดีค่ะ เดี๋ยวต้าจะมาพูดเรื่องโลกของเรานะคะ คือโลกของเราเนี่ยเมื่อหลายล้านปีก่อน โลกของเราเคยเป็นมิติที่ห้ามาก่อนค่ะ คือมิติที่สามเนี่ย เพิ่งมาทีหลังเมื่อไม่กี่แสนปีนี้เอง และพวกระบบศาสนาหรือว่าการปกครองต่างๆ ก็มาทีหลังเมื่อไม่กี่พันปีนี้เองค่ะ ที่ผ่านมาพวกเราต่างเหยียบย่ำอยู่แต่มุมมองของมิติที่สามกันจนชิน ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะเปลี่ยนแปลงการเดินทางเข้าสู่มิติที่ห้า คือโลกใหม่ของเราที่เป็นเหมือนเมื่อก่อนนี้ค่ะ โลกไกอาของเรานี้เมื่อก่อนนี้เป็นลักษณะคือคริสตัลที่เป็นหนึ่งเดียว มีความสวยงามมาก มีแต่พลังงานที่ดีแล้วก็ยุคแรกของมนุษย์ของเราเนี่ย มนุษย์ของเราเคยรักกันมาก มนุษย์ทุกคนคือพลังงาน มนุษย์ทุกคนคือแสงสว่าง รูปร่างของเราก็จะมีออร่าเหมือนคล้ายกับคริสตัลไลน์ค่ะ มีแสงที่เป็นออร่ามาตั้งแต่สมัยเลมูเรียและก็แอตแลนติสแล้วค่ะ ทุกคนในสมัยนั้นจะใช้แต่ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างสิ่งต่างๆ และเราจะใช้แต่ภาษาทางจิตเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เรามีความเป็นหนึ่งเดียว ทานแค่ผักและผลไม้สมุนไพรต่างๆเป็นหลัก และในตอนนั้นเราก็มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าทันสมัยมาก แต่พอหลังจากที่เกิดสงครามระหว่างดาวขึ้นมา ผลกระทบก็คือดาวต่างๆเนี่ยเกิดการระเบิด จึงทำให้มีผลกระทบต่อขั้วแม่เหล็กโลกของเราก็คือทุกหนึ่งแสนปีเนี่ยโลกของเราก็จะเอียงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศา หรือว่ามีการล้างโลกในชั่วข้ามคืนนั่นเองค่ะ ทุกอย่างที่สร้างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีจะทันสมัยยิ่งใหญ่ขนาดไหน ก็ถูกทำลายทิ้งหมดเลย และหลังจากนั้นต่อมา มืดหรือว่ามนุษย์ต่างดาวฝ่ายมืด เลปทิเลียน ดราโกเนียน เกร พวกเขาก็มายึดครองโลกของเรา มืดต่างๆเนี่ยเขาต่างรู้ข้อนี้ดีค่ะ ว่าถึงแม้ว่าเราจะมีเทคโนโลยีก้าวหน้าขนาดไหนก็ตาม ทุกทุกหนึ่งแสนปี โลกของเราเนี่ยมันก็จะเกิดแม่โลกเอียง แกนแม่เหล็กโลกเอียงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศา โลกของเราก็จะโดนทำลายทิ้งหมดเลยไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าขนาดไหน ฝ่ายมืดจึงได้เข้ามาควบคุมคนที่บนโลกนี้ และ พวกเราถึงต้องหาวิธีการที่จะตื่นขึ้น เพราะว่ามืดเขา มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า เทคโนโลยี implant ค่ะ ที่เขา เป็น เอ ไอ ที่ฝังลงไปให้เราเนี่ย มีความรู้สึกกลัว คือมันจะเป็นเครื่องมือที่เรียกว่า เอ ไอ ที่ฝังลงไปใน ตัวของเรา เพื่อว่าที่จะควบคุมและบล็อก เพื่อ ปิด implant ต่อมไพเนียลของเรา เพื่อที่จะเอา implant เนี่ยมาฝัง ในตัวของเรา เพื่อที่จะปิดต่อมไพเนียลไม่ให้เราตื่นรู้นั่นเองค่ะ เมื่อเขาได้ดัดแปลงร่างกายของมนุษย์ โดยการ ดึง ดี เอ็น เอ และจีโนมของเราออกไป เมื่อก่อนนี้มนุษย์โลกมี ดี เอ็น เอ สิบสอง เส้น แล้วฝ่ายมืดเขาก็ได้ดึง ดี เอ็น เอ ของเราไปให้เหลือแค่เพียง สอง เส้นเท่านั้น ทำให้มนุษย์อายุสั้นลง และปิดต่อมไพเนียลให้มนุษย์โลกจดจำเรื่องราวของตัวเองไม่ได้ว่า เราเป็นใคร มาจากไหนมาทำอะไรที่นี่ และ ก็เกิดการแบ่งแยกประเทศกันขึ้นมา แบ่งแยกประเทศ แบ่งแยกภาษา แบ่งแยกศาสนา แบ่งแยกความเชื่อต่างๆ ทำให้เกิดสงคราม เมื่อสอนให้มนุษย์ทำสงคราม แข่นฆ่าซึ่งกันและกัน เพื่อที่จะแย่งประเทศและทรัพยากร ให้มาเป็นของตน รวมทั้งการฆ่าสัตว์เพื่อเป็นอาหาร เกิดการแบ่งแยกสีผิว แบ่งแยกเชื้อชาติ ระบบชนชั้นต่างๆ มีระบบศักดินา การเมือง การปกครอง หรือว่า ทุกศาสนาเนี่ยที่เขาสร้างขึ้น ก็เพื่อที่จะใช้ควบคุมมนุษย์โลกนั่นเองค่ะ การที่เขาสร้างศาสนาและความเชื่อต่างๆขึ้นมามากมายเนี่ย เพื่อให้มนุษย์ทุกคน อยู่ในกรอบ หนีบ และการอยู่ในกรอบของศาสนานั้นๆ และ อยู่ในความเชื่อ ในสิ่งนั้นๆเพียงเท่านั้น คือจริงๆแล้วตำราของศาสนาต่างๆเนี่ย เหล่าพวกศาสดาไม่ว่าจะเป็นเยซู พระพุทธเจ้า ไม่เคยเขียนตำราศาสนาด้วยตนเองค่ะ เยซูพระพุทธเจ้ามีอยู่จริง เขาคือ being being หนึ่ง คือปรมาจารย์สวรรค์ พวกเขาไม่เคยเขียนตำราหรือกฎต่างๆของศาสนาขึ้นมา แต่ตำราของศาสนาถูกสร้างขึ้นมาโดยฝ่ายมืดเพื่อที่จะ ใช้ควบคุม ให้ผู้ปฏิบัติ เพื่อที่จะให้ไร้อิสรภาพ เพื่อที่จะให้ผู้คนเนี่ยแตกแยกกัน ต่างก็คิดว่าศาสนาของตนเนี่ยดีกว่า มีการแบ่งชนชั้น แล้วก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ย กราบไหว้บูชากราบกราบไหว้บูชาปูนปั้นที่ไร้ชีวิต ให้มนุษย์ยอมเป็นทาสให้เห็นว่า มีชนชั้นที่สูงกว่าเรา และ มีชนชั้นที่ต่ำกว่า มันจึงทำให้จิตใจของมนุษย์เนี่ย มีแต่ทิฏฐิ อีโก้ และอัตตาโดยไม่รู้ตัว และอัตตาตรงนี้มันจะแตกแยกทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคม ทุกคนเลยหลงลืมว่าตัวเองเนี่ย ตัวตนของตัวเองอ่ะเป็นใคร แล้วก็เขาสร้างภาษาขึ้นมา ภาษาทำให้เราเนี่ย พูดกันไม่รู้เรื่อง ให้เราแตกแยกกัน แตกต่างกัน และก็สร้างสงครามขึ้นมา สร้างระเบิดนิวเคลียร์ต่างๆ จนทำให้โลกของเราที่เป็นคริสตัลกลายเป็นมิติที่สาม คริสตัลแตกกระจายอยู่เต็มใต้ท้องทะเลลึกหรือว่าใต้ดิน อยู่เต็มใต้โลกเต็มไปหมดเลยค่ะ คือไม่ไม่มาอยู่บนโลกละ ส่วนใหญ่ที่เขาไปขุดคริสตัลกัน เขาก็จะไปขุดกันตาม ใต้ดินใช่ไหมคะ คืออยู่ใต้โลกแทน คือใต้โลกเนี่ยมีคริสตัลใหญ่ๆเยอะแยะมากมายเลย ในความเป็นจริงแล้วทุกคนเนี่ย หรือว่าทั้งจักรวาล เรามีต้นกำเนิดมาจากพระผู้สร้าง มาจากมิติที่สูง แล้วก็มนุษย์ทุกคน มีความเท่าเทียมกันทั้งจักรวาลเลยค่ะ ไม่มีใครยิ่งใหญ่ไปกว่าใคร ไม่มีใครที่สูงต่ำไปกว่าใคร และศาสดาของแต่ละศาสนาเนี่ยเขาก็คือคนเหมือนเรานี่แหละ เขาก็มีครอบครัว มีลูก มีภรรยา แต่ว่าพวกเขาก็ได้ไปฝึกปฏิบัติแบบเรานี่แหละ คือไปหาทางการตื่นรู้ หรือว่าไปหาทางการตรัสรู้ ไปค้นหาความจริง ด้วยการออกไปทำสมาธิ และเพื่อค้นหาการตื่นรู้แบบพวกเราทุกคนนั่นแหละค่ะ ไม่ต่างกัน แต่เขาพยายามเขียนตำรา ให้เราเนี่ย บูชา เคารพกับไหว้บูชาปุ้นปั้นที่ไร้ชีวิต ให้เราบูชาสิ่งอื่นนอกเหนือกว่าตัวตนของเราค่ะ จริงๆแล้วไม่ว่าศาสดาหรือพวกเราทุกคน มีเป็นจิตวิญญาณที่มีความเท่าเทียมกัน ไม่แตกต่างกันเลยค่ะ ไม่ว่าสัตว์ คน หรือว่าทุกสรรพสิ่งก็เช่นเดียวกัน พอหลังจากที่เราตื่นรู้แล้วเนี่ย ก็อยากให้ทุกพวกเราทุกคนเนี่ยค่ะ ช่วยกันส่องแสง บอกต่อไป บอกต่อคนอื่น เพื่อปลุกให้คนอื่นเขาได้ตื่นรู้ ผู้ควบคุมโลกเนี่ย เขาได้ปิดบัง ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยต่างๆ ถึงเม็ดเบส หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุยืน และพวกเขาก็ สร้างตำราสอนในโรงเรียนเพื่อที่จะควบคุม ให้เราเนี่ยไปศรัทธาในระบบของพวกเขาที่วางเอาไว้ ระบบของเขาเนี่ยที่วางเอาไว้มีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นระบบของแพทย์ การแพทย์ วิทยาศาสตร์ ศาสนา ระบบการศึกษา ระบบเศรษฐกิจ ระบบการปกครอง กฎหมาย หรือว่า ระบบความเชื่อต่างๆ เขาสร้างขึ้นมา เพื่อที่จะควบคุมมนุษย์โลก ให้มนุษย์โลกเนี่ย เป็นทาส เพื่อให้เราเนี่ยทำงานเป็นวันเป็นทาสเป็นวันเพื่อเลี้ยงชีพเพียงเท่านั้น และในสมัยอียิปต์เนี่ย มันก็เพิ่ง เริ่มมีการแต่งตั้งระบบกษัตริย์ขึ้นมา เพื่อที่จะปกปิดไม่ให้มนุษย์รู้ว่าตัวเองเป็นใคร โดยการ ควบคุมมนุษย์โลกโดยการใช้ระบบของพระเจ้าหรือว่ากษัตริย์ โดยที่มีต่างดาวที่ลงมานั้นน่ะ ก็คือพวก อานานากิ เลปทิเลียน ดาโกรเนียน โอไลออน พวกเกรต่างๆ ก็คือเขาจะ ยกย่องแต่ผู้ชายเพียงเท่านั้นเพราะว่าผู้ชายเนี่ย มีพลังงานแห่งนักรบ มีความแข็งแกร่ง มีความกล้าหาญ เป็นนักต่อสู้ และเขาก็จะ เกิด ให้เกิดการเหยียดผู้หญิงขึ้นมา เพราะอะไร เพราะผู้หญิงมีพลังงานของความรัก มีพลังงานของความอ่อนโยน แห่งความเป็นแม่มากกว่า และเขาต้องการที่จะ ให้ผู้คนหวาดกลัว เขาถึงสร้างสงครามและการฆ่ากันขึ้นมา ฆ่าสัตว์เป็นอาหาร และสร้างสงครามให้คนหวาดกลัว และสร้างศาสนาเพื่อใช้ควบคุมมนุษย์โลก สร้างกฎต่างๆขึ้นมา เพื่อว่าจะคงไว้ซึ่งอำนาจที่เหนือกว่าการควบคุม เพื่อที่จะควบคุมมนุษย์โลกได้โดยง่ายนั่นเอง สังเกตไหมว่าทุกศาสนา จะมีแต่การเหยียดสตรีเพศ ทุกศาสนาเลยค่ะ ห้ามเหนือนั่งเหนือกว่าพระหรือห้ามแตะต้องพระ ห้ามนั่งเหนือกว่าผู้ชาย และ ให้เราเนี่ยคิดว่าเกิดมาเพื่อใช้กรรมเท่านั้น ขีดเขียนว่ามีนรก มีสวรรค์สร้างความเชื่อต่างๆขึ้นมา แล้วก็ตัดสินเรา ให้เราคิดว่านี้ให้ให้เราคิดว่าเราอยู่บนโลกใบนี้ เพื่อเราจะทำงาน เลี้ยงชีพเป็นวันเป็นทาสเป็นวัน พอแก่ตัวมาก็ เสียชีวิตตามอายุขัยไม่ทันถึงหนึ่งร้อยปีไม่ถึงแปดสิบปีก็เสียชีวิตกันหมดละ ให้เราคิดเพียงเท่านั้นเอง เราต้องคิด เราต้องคิดว่าเราน่ะ มันมีอะไรที่มันนอกเหนือกว่านี้ไหม ที่จะให้เราเรียนรู้มากกว่านั้น ให้เราเนี่ย พยายามศึกษาข้อมูลของจักรวาลของบีอิ้งต่างๆและปรมาจารย์ผู้รู้ที่เขาออกมา ส่องแสงเชื่อมต่อ กับช่างแสงต่างๆเพื่อให้เราเนี่ย ได้ตื่นรู้ ได้เรียนรู้เรื่องราวของจักรวาลและค้นหาตัวตนให้เจอ เพราะว่าตอนนี้โลกของเราเปลี่ยนแปลงแล้วก็คือ จากยุคกาลยุคยุคมืดเข้าสู่ยุคทอง มันจะไม่มีการล้างจักรวาลเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว เมื่อก่อนโลกของเราเนี่ยหรือว่าจักรวาลของเราเกิดการล้างถึงสามครั้งแล้วแต่ครั้งนี้พระผู้สร้างสั่งว่าไม่มีการล้างจักรวาลอีกแล้วแต่จะให้ ทุกคนทั้งจักรวาลไม่ใช่แค่โลกเราเพียงเท่านั้นทั้งจักรวาล อนันตจักรวาลให้ทุกคน ปรับจิตสำนึกของตัวเอง ขึ้นมาใหม่ ก็คือ คิดพูดและทำ ในสิ่งที่ถูกต้องและเชิงบวก จิตสำนึกใหม่ เพื่อที่เราจะได้มีเทคโนโลยีใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆที่เหล่าบีอิ้งต่างดาวและบีอิ้งต่างๆที่เขาจะเอาลงมาช่วยเรามีถึง หกพัน กว่าชนิด มีเยอะมากเลยค่ะมีมากกว่า หกพัน กว่าชนิด เพื่อที่จะให้เราหายป่วยหายไข้ให้เรามีอายุยืนปรับเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ของเรา ให้เรามีชีวิตที่สุขสบาย และขจัดความยากจน ขจัดความเหลื่อมล้ำ ทุกคนไม่ต้องเดือดร้อน ไม่ต้องอดอยากอีกแล้ว ให้เราค้นหาตัวเองของเราให้เจอ ก็คือ I am นั่นเองค่ะ คือตัวฉัน ให้เราตื่นขึ้น ให้เรารู้จักตัวเอง คือตัวเราเองนี่แหละ คือตัวตนที่สูงส่งแล้ว เราทุกคนมีความเท่าเทียมกัน มีความเป็นพระเจ้า เราคือพระเจ้าเหมือนกัน เราทั้งหมดคือพระผู้สร้าง เราคือพระเจ้า เราคือเทพ เราคือนางฟ้า เราคือเทวดา และเรามีความศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกับทุกคนและทุกสรรพสิ่ง แต่เราเนี่ยถูกครอบงำโดยที่ผู้ที่ควบคุมเรา เขาสอนเราว่า ให้เราเนี่ยบูชาคนอื่นที่อยู่นอกตัวของเรา คิดว่าคนอื่นคือพระเจ้า คนอื่นคือเทพ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่กว่าตัวของเรามาตั้งหลายภพหลายชาติแล้ว และเขาก็สร้างเทวรูปเคารพ และผู้คนศักดินาต่างๆ ศาสนาต่างๆ ให้เรากราบไหว้บูชา อันนั้นไม่ใช่ของจริงค่ะ ขนาดพระผู้สร้างเองอ่ะ เขายิ่งใหญ่ขนาดไหนอ่ะ เขายังไม่เคยให้เราไปกราบไหว้บูชาเขา และเขาก็ไม่ได้ให้ใครเรียกว่าท่านด้วย เพราะมันจะดูแตกต่าง มันแสดงถึงความไม่เท่าเทียมกัน เพราะในจักรวาลทุกคนมีความเท่าเทียมกันทั้งจักรวาลค่ะ เราโดนปลูกฝังให้เราเนี่ยกราบไหว้บูชาปูนปั้นที่ไร้ชีวิต และบูชาคนอื่น ให้เราอ้อนวอนสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากตัวของเรา หรือว่าปูนปั้นที่ไร้ชีวิตเนี่ย พวกปลัดขิก ต้นไม้ จอมปลวก หรือว่าพวกปูนปั้นต่างๆ ลักยมต่างๆ เพื่ออะไร เพื่อให้เราเนี่ยออกห่างจากตัวตนของเราเอง ให้เราออกห่างจากตัวตนที่สูงส่งของเรา และศักดิ์สิทธิ์ของเราเอง ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคนจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เข้าหาตัวเอง แล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวเองและรักตัวเองกันให้มากขึ้นโดย ให้เราเนี่ยค่อยๆแกะลอกเอาความเชื่อต่างๆที่ตามบรรพบุรุษออกไป ให้เราเปิดใจให้กว้าง ลดทิฏฐิ อีโก้ อัตตาและ กิเลสต่างๆความเป็นมายาที่มันกักขังตัวเราให้เป็นทาส โดยการที่เราเนี่ย ตื่นขึ้น ให้เราคิดว่าตัวของเรา มาจากมิติที่สูงกว่า เราคือพระเจ้าเหมือนกันทุกคน เราลงมามิติที่ต่ำกว่านี้ ที่โลกมายาแห่งนี้ เราแค่ลงมาเล่น แล้วแค่มาช่วยกันสร้างสรรค์ แล้วก็ เรามาเพื่อหาประสบการณ์การเรียนรู้เพียงเท่านั้น โดยที่พวกเราเองก็สร้างมิติที่ต่ำนี้ขึ้นมาเอง สร้างโลกต่างๆสร้างดาวเคราะห์ สร้างต้นไม้ สร้างร่างกายที่เป็นกายภาพกายเนื้อเนี่ย เพื่ออะไรเพื่อที่เรา จะลงมาเล่น มาหาประสบการณ์การเรียนรู้ ในโลกในโลกมายาแห่งนี้ มาแสดงเป็นกษัตริย์ รัฐมนตรี แสดงเป็นศาสดา ดารา คนรวย คนจน และแสดงเป็นสัตว์แสดงเป็นมนุษย์แสดงเป็นต่างดาว นี่คือการแสดง แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุกคน และทุกสรรพสิ่งสรรพสิ่ง มีความเท่าเทียมกันแทบทุกคนทุกคนเลยค่ะ ไม่มีใครยิ่งใหญ่ไปกว่าใคร คือตัวเราเนี่ย แยกตกแยกตัวออกมา แยกตัวออกมาคือ มาจากภาคต่างๆคือตัวตนที่สูงกว่าเราคุรุ ปรมาจารย์สวรรค์ แล้วก็แยกตัวมาจากพระผู้สร้างอีกทีหนึ่งค่ะ โดยที่เราเนี่ยอยู่กับความเป็นพระผู้สร้างตลอดเวลา เราทุกคนเชื่อมต่อและเข้าถึงได้ เพราะว่าเราทุกคนและทุกสรรพสิ่งคือหนึ่งเดียวกันทั้งจักรวาล เรามีอิสระที่จะคิด พูด และก็ทำได้ทุกอย่างที่เราต้องการ เรามีอิสระที่จะเลือกว่าจะทำสิ่งไหนก็ได้หรือว่าไม่ทำสิ่งไหนก็ได้ตามที่เราต้องการ เราต้องการที่จะสร้างสรรค์สิ่งไหนก็ได้ตามที่เราต้องการเรามีอิสระ แต่เราถูกสอนว่า มีพระเจ้าที่เหนือกว่าเราสูงกว่าเรา เมื่อเราเนี่ยไปบูชาสิ่งที่มันนอกเหนือกว่าตัวเราและเห็นสิ่งอื่น สูงส่งกว่าเรา มันก็เลยทำให้เราเนี่ยออกห่างจากตัวตนที่สูงส่งของเรา และเราจะออกห่างจากตัวตนของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเรา เห็นสิ่งอื่นเหนือเหนือกว่าตัวเรา ก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกต่ำต้อย ด้อยค่า ตัวรีบเล็กลง ให้เรารู้สึกเนี่ย ไร้อำนาจไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ก็เท่ากับว่าเราเนี่ย ด้อยค่าจิตวิญญาณของตัวเองลงไปเรื่อยๆตอนนี้ ให้เราเอาใหม่ให้เราตั้งต้นใหม่ว่า เราจะต้องมีความมั่นใจในตัวเอง เราคือ I am คือตัวฉัน ฉันคือพระเจ้า ฉันคือพลังงาน ฉันคือจิตวิญญาณเท่าเทียมกันและฉันก็มีความสามารถให้เราพยายามค้นหาตัวตนของเราให้เจอและให้เราเนี่ย เดินทางให้ถูกต้อง จิตของจิตวิญญาณของเราเนี่ยจะสมบูรณ์ได้ และ จะมีความเป็นหนึ่งเดียวกับโลกกายาก็คือการหลอมรวมเชื่อมต่อ เป็นหนึ่งเดียวกัน ทั้งจักรวาล เพื่อให้เราเนี่ยเข้าสู่โลกใหม่มิติที่ห้า ที่ยุคทองที่กำลังจะมาถึงนี้ อย่าลืมนะคะ เราคือหนึ่งเดียวกันทั้งจักรวาลมีความเท่าเทียมกัน ไม่มีสิ่งใด ยิ่งใหญ่ไปกว่าเราตัวเราเท่าเทียมกันทั้งจักรวาลค่ะ และอย่าลืมนะคะ ความรัก และแสงสว่างคือกุญแจสำคัญค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ